ครับวันนี้ก็อยู่กับสจรีวิววันนี้เราจะมาแกะ สินค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เลยตัว Red Team Gen X นะครับ นี่เลยนะครับ โอเค สินค้าแกะกล่อง ครับระบบภายในปกตินะตัวนี้มันเป็นของเก่าเก็บหน่อยนะครับตัวนี้เป็นรู้สึกจะเป็นเจนสุดท้ายแล้วที่เราทำออกมา ที่เหลือก็จะเป็นล็อตใหม่ๆเลยนะครับ สำหรับ controller ผมจะใส่ถ่านไปให้เลยเนาะตัวนี้ ใช้ 2A 2 ก้อน เดี๋ยวประกอบ ในนี้ก็จะประกอบด้วยตัวรถนะครับนี่เลยสีจะเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่าง นะครับในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งาน นะครับ หนึ่งฉบับอ่ะ เรามาแกะกันดีกว่า นี่นะครับ ล้อผมตอนส่งให้อาจจะไม่ได้ล็อกตรงล้อไว้นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงเอาออกยากนะครับตัวนี้ โอเค ในคลื่นเดียวกันก็คือ 27.145 นะครับ ครับก็หมุนตรงนี้เพื่อที่จะล้างหันออกเนาะอาจจะใช้ตัวนี่ครับช่วยดันออกมา ของใหม่จะแน่นหน่อยนะครับตอนนี้ แป๊บนึงผมแกะก่อน ครับ ให้มันได้ล็อกตัวนี้เนาะแล้วก็แงะออก ได้เลย ครับของใหม่อาจจะ mechanical มันใหม่อะเนาะ โอเค เวลาเปิดก็ไปใช้หน้า A เนาะตัวนี้ ฮะแล้วก็ตัวที่รีโมทไขแค่ตึงมือนะครับ เพราะว่ามันมีตัวล็อกอยู่ตรงหลังอยู่ ตึงมือปุ๊บเราก็ใช้การ ดึงจากตรงนี้นะครับ อาจจะเอาตัวปากแปนช่วยงัดหน่อยนึงเนาะ ให้มันล็อกหน่อยนะครับ ฮะ นี่นะครับ เป็นคลิปล็อกตัวนี้ ถ้าหงุดหงิดก็เอาออกก็ได้นะครับ ใส่อีกสองก้อน ซึ่งตัวรถผมจะถอดออกนะครับ ผมจะทดสอบเฉยๆ แต่ตัวรีโมทจะใส่ไว้ให้เลยนะครับ ฮะ เราจะทดสอบเดินหน้าถอยหลังซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ โอเค ครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เราจะทำการเทสเดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะครับ ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวทำการแพ็คจัดส่งให้เลยนะครับ ตัวนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ